ก็กูบอกมึงแล้วว่ากูบ่มีรถกูบ่มีเงิน พี่นางกูให้มานำมึง
เถียงกันอีก
เป็ดเว้ย
คือเผ็ดแห้งแถผู้ใดละตำ
นี่อีห่านี่ล่ะ
โอ้ อีปม
เอาโพดโพ
มึงเฮ็ดกินผู้เดียวมึงบ่
ปลูกเองบ่บักพริกนี่
ก็ได้ว่าอยากนอนอยากนอนเนาะ
อู้
ใส่เบิดกำหนึ่งตัว
ป่วยมึงไปตำกระทอดอีนี่ไปสิตำบักพริกมาให้กูกิน
อืม น้ำก็จืดเวิดอ่ะ
สิบบาทก็ใส่เบิดเลยตัวพริกน่ะ
น้ำเนื้อมก็ไม่กินไปพักกันไปหาซื้อน้ำหวานมากินในพวกนี่
กินไปเป็นหยังบ่ได้เฮ็ด
ไป
ซื้อน้ำหวาน
ตัว
ไปปมเออเอากูสิโอนเงินให้
บ่ อันไปรถไผล่ะพี่น่ะ
เอา อีปอมนั่นเด
โอ้ยหุ่นรถเก๋ง้
อีปอมมาเอารถมาอยู่
เออเนาะ อีนี่มีรถเนาะ
เออ
ใครคอยไปน้ำมันบ่
เออ ก็ไปน้ำมันต้มขี้ยางเอาบอกไปไปไปปอนให้เงินให้แล้วนะสองร้อยซื้อน้ำมากินเนี่ย
เออสัตว์ไปโปมเฮา ไปเฮาสัตว์ เพชรเว้ย ไป
ไปเร็วๆ
กูไปนำเด้อกูไปนำเด้อเออไปเดี๋ยวกูขับเองกูขับได้อยู่
พาลูกพาลูก
ปลาลูกปอมกูเผ็ดเร็ว
มันเผ็ด
อืมมึงกินอยู่หันละ
ไปมึง
ฮะ
ครับ
กูขับบ่
เออ
เออมากูขับเป็นอยู่มาเอา
โอ้ยขากูแข็งแรงพอดีเอ้า
เอา ได้อยู่บ่
เออ ออกรถ
อิหยัง
แนมหาหนาหาสิแตกอีหยังออกรถที่ไหนตะห่อนอยู่
ก็กูบอกมึงแล้วว่ากูบ่มีรถกูบ่มีเงินพี่นางกูให้มานำมึง
เกี่ยวกันอีหยังกูให้มึงออกรถ
ก็กูบ่มีเงินเงินดาวกูก็บ่มีนี่มึงจะมาไล่กูไปออกรถอีหยัง
ดาวอีหยัง
ก็ยังว่าคนบ่มีบ่มีขอไปนำ
แล้วโอนเงินให้มึงแล้วบ่แม่นบ่มันเกี่ยวกันหยังกับเงินออกรถ
เอาอีนี่มาบอกบ่ฮู้เรื่องแท้ก็ยังว่าคนบ่มีเงินบ่ทันมีมึงเข้าใจอยู่บ่คนบ่ทันมีเงินนี่มันบ่มีมึงก็ดูถูกกูแท้
เอา ดูถูกอีหยัง
ดูถูกกูเกินไปฮู้อยู่ว่ากูบ่มีก็ยังสิมาคุมให้กูออกอยู่
กูดูถูกอีหยังมึงวะ
กูบ่มีเงินออกรถกูจังขอขี่นะมึงแต่กูนี่สิขับให้มึงขี่มึงอะบ่เข้าใจมาบอกกูออกรถออกรถ
โอ้ยอันนี้กูว่าย่างเบิดได้นี่ขึ้นออกรถ
เอาอีกละก็ยังหมู่บ่มีเงิน
กูบ่ได้ให้มึงไปออกรถกูหมายถึงว่าให้มึงขับรถนี่ให้กูนั่งไป
โอ้ โอ้ขี่รถไปบ่
เออ
ผักมึงไงกับบ่ว่ามันชัดเจนเนาะมึงก็หูอยู่ว่ากูเรียนจบปสอง
โอ้ พี่บ่าบ่พ่อปัวเอ้ย
ไปสัตว์
ไป
ไปหาหมูก่อนกูละเด้ออยู่แค่เด้อกินสมเด้อ
เออเดี๋ยวไอ้น้ำไป
เออเออเออ
โอ้ย
ไปหอดใส่ละโปมย่อยว่ามันหมดกัดโปเบิ้ลละบอก
อันฮีไปฮอดประเทศใดบุกไปให้ไผเอาออกบุก
อ๋อ
จังให้ค่ะ
ใช่ให้แน่เว้ย
เป็นจังไดล่ะบัด
เศร้าละบ่บาน
โล่งโล่งโล่งเช่าแล้ว
ให้เราเอาออกให้มึง
เออมีหันละถาม
โอ้
ถามมันยังไอ้บุญจันออกให้กูเอง
ฮะ
ไอ้บุญจัน
ไปเอาออกอยู่ไสล่ะ
มันปลาพุ่นละ
โอ้ยต้องมันจิกโซ
กินสมบ้านสาวอุ้ยพอดีหิวสมหิวสมให้กินสมได้ไหมนะ
แน่ ยังยังปากกับอีหยังก็เมาแบบนี้
พากันไปเอาพากันไปเอาหมดออกอยู่ไหน
อุ้ยอยากสม
เดี๋ยว
ใส่
ไอ้
เพื่อย
ฮะ
กูมาเช็ดปากก่อน
ย่อยมันเอาแป้งท่าได้บ้าง
อันอันเจ้า เจ้าเจ้าเอาหยังเอาเอาเอาหมดเลยเอาหมดออกให้นะอ้อย
เอาหมด มันจะเอาหมดออกให้นางอ้อย
เจ้ มือเรื่องอีหยังออก
ไม่จับออก
มืออีหยัง
คือว่าเช็คปาก
กูกับบัว